นี่นะครับพี่น้องคือศาลาว่าการ กรุงเทพมหานครนะครับท่านอยู่ที่เสาชิงช้านี่แหละครับท่านดูสิครับเนี่ยดูครับเนี่ยเสาชิงช้าครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องท่านมาดูที่ซอยตอกหม้อครับที่ เป็นร้านตลาดเก่าแก่ที่สุด ในแถวเสาชิงช้าเนี่ยครับท่านส่วนทางนี้ครับที่เห็นอยู่นี่คือ วัดสุทัศน์ครับท่านผมจะค่อยๆพาพี่ๆเพื่อนน้องเดินไปดูนะครับว่า ตลาด ตอกหม้อนั้นจะมีของกินของขายเยอะแยะขนาดไหนครับของอร่อยๆเยอะแยะเลยครับนี่ครับ เสาชิงช้าครับ ดูสิครับ นานๆทีผมจะมาครับท่านนานแล้วล่ะไม่มาประมาณ10 กว่าปีก่อนครับ เพิ่งค่อยมีเวลามาวันนี้เลยครับท่านก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องดูนะครับว่า บรรยากาศมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆเองนะครับท่านแล้วเราไปดูที่บรรยากาศในตลาดนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดินไป สักพักสัก100 กว่าถึง200 เมตรนี่แหละ200 เมตรนี่แหละครับท่านก็จะถึงแล้วนะครับขอให้พี่เพื่อนน้องท่านตามไปดูตลาดตรอกหม้อเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านมาดูที่ตลาดตอกหม้อนะครับท่าน ดูสิครับว่าจะมีของซื้อของขายเยอะแยะขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตลาดพอดีครับท่านกำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนอะไรเนี่ย โรงเรียนราชบพิตรครับท่าน นี่ครับราชบพิตรหรือเปล่าครับ มองยังไม่ชัดเลย นี่ครับ นี่ครับโรงเรียนบ้านราชบพิตรจริงๆครับท่านนี่ครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับติดครับโรงเรียนราชบพิตรครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับตอนนี้ยังอยู่ด้านนอกอยู่นะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆตามไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ ดูสิครับของซื้อของขายเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับด้านนอกขนมครกก็มีครับ ดูสิครับกับข้าวเพียบเลยครับ คนเริ่มเยอะแล้วนะครับตอนนี้ครับคนเริ่มเยอะแล้วครับ นี่ครับจะเลี้ยวเข้าไปแล้วครับท่าน นี่ครับคือซอยนี้ครับท่าน ดูสิครับเนี่ย ซอยนี้นะครับดูสิครับที่ของซื้อ ขายเพียบไปหมดเลยครับท่านผลไม้มีทุกอย่างครับผักสดอย่างนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับ ของอร่อยอร่อยก็เยอะนะครับ นี่ครับเต็มไปหมดเลยครับท่าน นี่ครับตลาดตอกหม้อ ที่เขาว่าเล่าลือกันครับว่า ตอนนี้ฮอตที่สุดครับคนเดินเยอะครับแถวนี้นะครับท่าน เยอะพอสมควรครับผลไม้เพียบทุกอย่างมีหมดเลยครับท่านจะเอาแบบไหนได้ทั้งนั้น ดูเลยครับโอ้โหผลไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับท่าน กับข้าวก็มีครับแบบนี้ครับ อือหือ น่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย และคนก็เยอะด้วยครับ ไม่ใช่น้อยครับ โอ้โหกล้วยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับท่าน เดินเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นไงมั่งครับ โอ้โหครับ กุ้งปูปลาก็มีครับท่าน ผลไม้ก็เพียบครับ คนเยอะพอสมควร ตอนนี้ก็ประมาณสัก6 โมงกว่าๆจะ7 โมงแล้วนะครับเนี่ยมันก็เลยยังเช้านิดนึงอยู่แต่คนก็เยอะแล้วนะครับท่านดูครับ ขนมนมเนยมีเพียบทุกอย่างเลยครับท่านดูสิครับ ของซื้อของขายแต่ละอย่างเยอะมาก ผมจะเดินตรงไปก่อนนะครับยังไม่เลี้ยวเข้าซอยนะครับท่านจะเดินตรงไปก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอยนั่นนี้ครับ เดินตรงไปเรื่อยๆก่อนว่ามีอะไรมั่งไหม ถ้า ถึงปากซอยตรงนู้นเราจะมีอะไรเยอะขนาดนี้หรือเปล่าครับมีครับทุกอย่างมีหมดเลย ดูสิครับพี่เพื่อนน้องท่านค่อยมาดูกันแล้วกันนะครับท่านเป็นไงมั่งครับ ดูสิครับ โอ้โหคนเยอะพอสมควรครับเดินในตลาดเนี่ย ซื้อผลไม้ซื้อของทุกอย่าง กับข้าวครับเพียบเลยครับ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับท่าน ดูสิครับเนี่ย เดินดูต่อกันไปเลยนะครับ ดูสิครับปลามีแต่สวยๆทั้งนั้นครับปลาตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าหมดเลยครับท่าน โอ้โหครับ แบบนี้ น่ามาเดินมาชมมาเที่ยวกันนะครับท่านมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพียบไปหมดเลยครับท่าน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับกุ้งหอยปูปลามีหมดครับท่าน ไปเคยอย่างนี้ก็มีครับ ดูครับกับข้าว มีคนมาหาซื้อกันหมดเลยนะครับเนี่ย
กูซื้อกับข้าวก่อน
คนเยอะครับไม่ใช่ไม่เยอะนะครับเยอะมากเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่า เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับผลไม้ครับ ส้มโอส้มเอนี่มีเพียบครับขนมนมเนย ทุกอย่างครับดูที่ว่าถ้าเดินทะลุไปถึงที่ปากซอยฝั่งหนึ่งแล้วจะเป็นไงบ้างครับ ดูสิครับเนี่ย อยู่ที่ติดกับ วัดสุทัศน์พอดีนะครับ นี่ครับสำหรับซอยนี้นะครับ ดูต่อไปนะครับดูนะครับ โอ้โหสตอก็มีครับสตอครับ น่าอร่อยครับแบบนี้ครับดูที่กับข้าว เดินต่อไปครับ คนที่ คนก็เยอะครับถ่ายไม่ได้แล้ว โอ้โหป่าครับ ผลหมอกไม้ก็มีครับเพียบเลยครับเยอะครับ เยอะมากเลยครับเนี่ย คนเยอะมากเลยครับยิ่งเข้ามาลึกคนยิ่งเยอะครับ เดินไปเรื่อยๆเลยครับท่าน แบบนี้ คนที่อยู่ใกล้ๆคงรู้ดีครับแต่คนที่อยู่ใกล้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่รู้ครับซอยเบียร์พาอยู่ตรง อยู่ที่โรงเรียนราชประสิทธิ์อนุบาลนะครับท่านหลังวัด สุทัศน์พอดีครับท่านตรงนั้นแหละครับท่าน เดินมาจาก เสาชิงช้าก็แค่ไม่กี่ ซอยเองครับ ก็จะมาเจอแล้วครับท่าน ออกเดินออกไปทะลุฝั่งนี้ก็จะเป็นพอดีครับ ที่เสาชิงช้าครับท่าน เดินออกไปฝั่งนู้นนะครับนี่ครับคนกำลังเดินออกไป เทียบเลยครับท่านคนบางคนก็เดินเข้ามาเพื่อที่มา จับจ่ายซื้อของนะครับท่านดูครับ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับกับข้าว โอ้โหผลไม้ มีเพียบเลยครับท่าน นี่ครับปากซอยฝั่งหนึ่งครับ ทะลุมาแล้วครับเนี่ย ทะลุปากซอยตรงนี้มาแล้ว นี่ครับ ทะลุปากซอยมาแล้วนะครับ มันก็ซอยไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเดินมาแป๊บเดียวเองครับ นี่ครับ เดินทะลุมาแล้วนะครับนี่เลยครับซอยนู้นต่อไปเลยครับท่านกำลังก่อสร้างกันอยู่พอดีเลยครับ ส่วนของนู้นคือเสาชิงช้าครับเห็นไหมครับดูกับไฟส่องโอ้ยแดดส่องมาพอดีเลยครับเสาชิงช้านะครับฝั่งนู้นนะครับดูสิครับ นี่ครับ คือซอย ฝั่งนี้ไม่มีป้ายซอยเลยครับแต่เป็น ซอยเมธาที่เข้าอีกฝั่งหนึ่งครับ เมธาเข้าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะครับที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับดูสิครับ แบบนี้น่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเรามาดูกัน มาชมกันครับว่า แล้วฝั่งนี้จะไปไหนครับฝั่งนี้ก็คือวัดนี่ครับ ฝั่งนี้คือสนามหลวงนะครับท่าน ฝั่งนี้ก็สนามหลวง ฝั่งนี้คือสนามหลวงนะครับฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายคือสนามหลวงนะครับท่าน ผมว่า เราจะเดินเข้าไปดูซอยนี้นะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างครับโอ้โหเสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดเลยครับท่านดูสิครับ เสื้อผ้าครับสำหรับซอยนี้นะครับท่าน เดินเข้าไปดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ พอเมื่อกี้มันทะลุออกไปฝั่งนู้นแล้วทีนี้จะเดินเข้าไปในซอยนี้ดูครับว่าจะเป็นไงครับ รองเท้าเสื้อผ้าครับ
พ่อใหญ่เจ้าคือบ่มาไล่หน่อไม้ข่อยแน่น่ะเจ้าคือย่างซื่อๆแท้
นี่ก็ดีนะครับดูสิครับ ของกินของอร่อยก็มีครับในซอยนี้นะครับขนมนมเนยเยอะงี้ครับเหมือนกันนะครับท่านดูสิครับเนี่ยโอ้โห เสื้อผงเสื้อผ้าคนเยอะนะครับสำหรับซอยนี้เยอะพอสมควรครับดูสิครับ เดี๋ยวเข้ามาซอยนี้แล้วนะครับ เนี่ย ก็พอดีครับ ของกินดูสิครับ กับข้าวเพียบเลยครับท่าน อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แบบนี้ครับ ไปดูฝั่งนู้นสิครับขาหมู นี่ครับ เดี๋ยวเดินต่อไปครับ ดูไปเรื่อยๆมีเสื้อผ้าด้วยขนมนมเนยก็มีครับเสื้อผ้าเพียบครับ ดูสิครับเนี่ย โอ้โหน่าเดินเที่ยวจริงๆเลยนะครับ ใครว่างอยู่ครับศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์มาที่ครับ ตอนเช้านะครับตอนเย็นไม่มีแต่ตลาดวายแล้วก็ประมาณสัก3 โมงเช้าตลาดก็จะวายแล้วครับท่านเริ่มจะวายลงเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่ จะ7 โมงแล้วครับเนี่ย อยู่ได้กี่นาทีนี่แหละครับจะ7 โมงแล้ว มันก็เลยยังเช้าอยู่ครับคนก็เลยยังพอเยอะอยู่ดูสิครับของซื้อของขายเยอะไปหมดคนเพียบเลยครับ สำหรับซอยนี้ครับอีกซอยนึงที่เดินเข้ามานะครับท่านเมื่อกี้ผม เดินไปที่แรกนั้นคือ เดินไปดูขาย กับข้าวของกินของนะครับท่านตอนนี้คือเสื้อผ้า ก็มีกับข้าวด้วยเหมือนกันครับท่านเยอะแยะเต็มไปหมดครับท่าน คนเยอะมากสำหรับแถวนี้นะครับท่านเพราะว่า แถวนี้มีอยู่ที่เดียวนี่แหละครับท่านที่ตลาดเก่าแก่ที่สุดก็คือตรงนี้แหละครับ
เต้าหู้ทานน้ำอะไรไหมโอเลี้ยงชาดำ
ดูสิครับ โอ้ขนม เยอะมากเลยครับท่าน ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นลูกชิ้น ขนมเหมือนกันครับ ดูสิครับ ใกล้จะเดินทะลุฝั่งนี้แล้วครับท่านก็จะหมดพอดีครับท่านนี่ครับ ใกล้แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหเดินออกไปข้างนอก นี่ครับจะถึงปากซอย ตรงนู้นแล้วนะครับท่านนี่แหละครับมันจะหมดพอดีครับท่านสำหรับตลาด นี่นะครับ ตลาดตรอกหม้อที่เสาชิงช้าครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้อง อยากมาเดินเที่ยวก็โอเคเลยครับตามสบายเลยนะครับท่านสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านอยู่ดีมีความสุขนะครับ